ไปดูเหตุการณ์ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเป็นคนร้ายไปทุบรถของผู้เสียหาย แล้วความเจ๋งอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะผู้เสียหายไม่ได้พึ่งตำรวจนะฮะผู้เสียหายจับโจรเองโดยเบื้องต้นเนี่ยให้คุณผู้ชมดูภาพก่อนทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยก็คือคุณชวกรเขาโพสต์เรื่องราวเอาไว้ซึ่งเดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังแต่นี่เป็นวินาทีที่เขาเจอคนร้ายทุบรถเขาแล้วที่มันพลาดคืออะไรรู้ไหมฮะ คุณผู้ชมครับคนร้ายพอมันทุบรถเสร็จปั๊บมันไปเอากระเป๋าแบรนด์เนมเขาแล้วหลังจากนั้นมันไปเอาหูฟังอ่ะก็คือ แอร์พอด ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ของ iPhone
ใช่
คุณผู้ชมคงรู้ใช่ไหมว่าไอ้หูฟังของ iPhone เนี่ยมันสามารถที่จะค้นหาได้แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะเขาตามหาโจรเองแล้วเอาจริงสิ่งเดียวที่เขาทำไม่ได้เลยคือจับโจรเนื่องจากต้องประสานตำรวจมาจับงานนี้เป็นการ เบ็ดเสร็จโดยคนคนเดียวคือผู้เสียหายเห็นสภาพรถเขาที่โดนทุบใช่ไหมฮะแล้วเราถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูคลิปตัวที่หนึ่งก่อนตอนที่เขารู้ว่ารถโดนทุบแล้วก็หูฟังเขาโดนขโมยหลังจากนั้นเนี่ยเขามีการเปิดหาสัญญาณว่ามันอยู่ที่ไหน
ใช่เจ้าตัวบอกปฏิบัติการค้นหาครั้งนี้ก่อนจะไปจับได้เขาบอกเขาเปิดสัญญาณจริงๆเขามี
นี่
iPad อยู่ในนั้นด้วยแต่
อ่ะ
iPad เหมือนถูกโยนทิ้งไปก่อนหน้านี้เขาเลยเหลือแต่หูฟัง
โอ้
คนร้ายมันเอาติดตัวมาด้วยเปิดเปิดปิดปิดเปิดปิดปิดเขาขับรถตามฮะ
นี่ ฟังเสียงตอนต้นฮะแล้วไปเจอว่าไอ้ห้องคนร้ายคุณผู้ชมฮะ
เหตุเกิดเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับโดนทุบประมาณตอนทุ่ม 10หน้าเซเว่นใกล้ๆวัดพันท้าย
มันไปปรากฏอยู่ที่จุดหนึ่งก็คือพุทธบูชา 23ลองฟังเสียงในคลิปฮะ
จังหวัดสมุทรสาคร วันนี้นะครับผมมาแชร์ประสบการณ์นะครับ บุกจับโจรทุบกระจกรถขโมยของ เพื่อนผมโดนนะ แต่ว่าวันที่ไปจับอะผมไปด้วย ไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนใกล้ตัวเลย เหตุเกิดเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกาที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดนทุบประมาณตอนทุ่ม 10หน้าเซเว่นใกล้ๆวัดพันท้าย จังหวัดสมุทรสาคร คนร้ายทุบกระจกที่ฝั่งทางด้านคนขับ แล้วก็ขโมยของที่เบาะ ทางฝั่งผู้นั่งทางด้านของที่พบนะครับ ก็จะมีกระเป๋าตังค์นะครับ แอร์พอด กระเป๋าสะพาย นะครับ แค่นั้นเอง 3 อย่าง ส่วนเงินสดบัตรทุกอย่างนะครับ หายหมดแล้ว แล้วก็ตัว iPad เองก็ หายเหมือนกันนะครับ
ผู้ชมครับล่าสุดเราไปเจอเจ้าตัวนะฮะไหนลองดูชมหน้าเจ้าตัวหน่อยเพราะเจ้าตัวบอกว่าวันที่ผมโดนทุบรถคือ29พฤศจิกายนช่วงนั้นเองเนี่ยเห็นบอกว่านะ
18 ฮะ
28 แต่29คือวันที่ตามตัวคนร้ายเพราะสัญญาณ แอร์พอด มาไปปรากฏอยู่ที่พุทธบูชา23คุณผู้ชมเชื่อไหมขอภาพตอนที่เปิดห้องเข้าไปหน่อยสิฮะคุณผู้ชมฮะมันกลายเป็นว่าตอนที่ตำรวจบุกเข้าไปในห้องเพราะเขาเจอสัญญาณของ แอร์พอด หลังจากนั้นพอเปิดห้องคุณผู้ชมเชื่อไหมโจรมันยังนั่งฟังหูฟังเขาอยู่เลย แล้วโจรเองเนี่ยอ้างว่าอยู่กับลูก ขอดูภาพนี้หน่อยนะฮะโจรที่ใช้หูฟังเขาช็อตที่4เปิดภาพเข้าไปในห้องฮะตำรวจก็เลยเหมือนกับเข้าไปถามบอกว่าเกิดอะไรขึ้นไปทำอะไรมาไปขโมยเข้ามาหรือเปล่าไปทุบรถหรือเปล่าปรากฏว่าเจ้าตัวตอนแรกปฏิเสธสุดท้ายดิ้นไม่หลุดเพราะอะไรมาฮะคุณผู้ชมเขาเก่งมากนอกจากตามสัญญาณของ แอร์พอด ตอนแรกเนี่ยเพื่อจะให้มันชัวร์ที่สุดเขายังไม่บุ่มบามนะฮะเขาไปหาที่หอพักบอกพี่เจ้าของหอช่วยผมหน่อยสัญญาณ แอร์พอด ผมเนี่ยมันมาโผล่ที่ห้องนี้พี่ผมอยากจะรู้ว่าโจรมันอยู่ตึกนี้หรือเปล่าพี่ครับเปิดวงจรปิดให้ผมดูหน่อยได้ไหม คุณผู้ชมฮะก่อนจะบุกห้องเขาขอเจ้าของหอเปิดวงจรปิดดูวงจรปิดฮะปรากฏว่าวงจรปิดโจรมันตายน้ำตื้นเพราะอะไรไหมฮะ ภาพวงจรปิด
อันนี้วงจรปิดที่หอก่อนนะฮะวงจรปิดที่หอเนี่ยที่เขาบอกเขาไปนั่งดูก่อนจะเรียกตำรวจมาจับโจรเนี่ยเขาเห็นว่าคนร้ายมันมากับที่บอกว่าลูกสาวอีกหนึ่งคนแต่คนร้ายที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันสะพายกระเป๋าเขาอยู่อันนี้ฮะเขาจำได้แม่น
นี่ กระเป๋าที่มันไปทุบรถแล้วมันขโมย หลังจากนั้นเขาเลยมั่นใจว่าเอาแล้วแอร์พอดเราก็ต้องอยู่ในกระเป๋าเพราะภาพนิ่งช่วยหยุดภาพตอนที่โจรสะพายกระเป๋าขึ้นมาหน่อยแสดงว่ามันกล้ามากเพราะหลังจากที่มันไปขโมยทุบรถเขาเสร็จมันหิ้วกระเป๋าเข้าตึก แล้วประเด็นถ้าดูภาพตอนตำรวจเข้าไปจับใส่หูฟังเขาอีกอยู่ในห้องสุดท้ายเกมฮะเพราะฉะนั้นไม่สามารถดิ้นต่อได้เลยทุกอย่างมันมัดตัวคนร้ายสุดท้ายเจ้าตัวได้ของคืนแต่เงินไม่ได้คืนและนี่คือตอนโจรขึ้นตึกเห็นไหมฮะ
เข้าห้องฮะเข้าห้องแล้ว
เข้าห้องส่วนขวามือคือตำรวจเข้าไปถามตอนแรกปฏิเสธสุดท้ายเจอทั้งกระเป๋าเจอทั้งหูฟังจบฮะลองฟังเสียงผู้เสียหายดูหน่อยฮะ
เบื้องต้นผู้ต้องหาเขาก็ให้การปฏิเสธครับบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนผมก็ยื่นหน้าไปมองเห็นกระเป๋าวางอยู่เลยครับ พอเห็นกระเป๋าวางกระเป๋าสะพายครับใช่แล้วก็ชี้เลยเอ้ยน่ากระเป๋าผมแล้วก็ใช้ไอ้ตัวแอป Find My ครับกดให้ AirPods มันดัง ใช่ก็เจอเลยครับ ใช่แล้วตอนนั้นก็คือตัวผู้ต้องหาเองก็ตกใจแหละครับก็เลยแบบโอเค
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะ ทำการทำงานดีกว่า
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป 34 HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้เลยครับ